เอฟ ซี น่ารักมากทุกคนแล้วใดๆคือแบบว่าคนเยอะมากนะงานเมื่อคืนนี้ น้องเขาก็อยากให้ลูกเต้นเนาะ คือมันจะได้สนุกกับน้อง ใดๆคือก็กลัวแบบคนข้างหน้าเต้นข้างจะบังข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเอ็นดูธนดลความที่เธอพูดเธอก็กลัวทัวร์ลงด้วยอืมเธอก็กลัวทัวร์ลงใดๆก็แบบ ปายส่วนมากทัวร์จะลงน้องน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยน้อยจริงๆ ก็จะน้องนุกก็จะโดนซะส่วนมากก็แบบพูด ว่าปายบอกนะปายบอกผมนะครับอะไรอย่างเงี้ยเขาหยอกกันทุกคนเดี๋ยวก็แอคปั่นเดี๋ยวมันก็บอกไม่สุภาพนะโยนโยนให้เพื่อนเลยโยนให้ปายโดนเลยอะไรอย่างเงี้ยจ้องจะว่าแต่นุกอ่ะอืมนุกโดนตลอดทำอะไรก็ผิด มันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว โดนตลอดทำอะไรผิดหมด อืมบางทีเขาเล่นกันเขาพูดเล่นกันก็เอาไปเป็นประเด็นนู่นนี่นั่นดักคอไว้ก่อนนะบุ๋มอะ ดักคอไว้ก่อนจ้ารู้ว่ามันคือเราอยู่กับด้อมเรามานานจนเรารู้ว่าน้องพูดอะไร ยังไงมันจะเอาไปจับผิดอะทุกคนคิดดู เออไอเราล่าสุดเราก็มีพรสวรรค์จับผิดแอคปั่นจ้าเออรู้รู้ทันมัน รู้ทันมันสวนเลยค่ะกูดักคอไว้ก่อนน่ะขนาดกูดักคอไว้มึงยังเอาไปปั่นอีกอะ feel นั้นน่ะไม่รู้ล่ะ น้องๆน่ารักมากทุกคนน่ารักจริงๆเวลาเขาอยู่ด้วยกัน
ทุกคนต้องการยังไงตอนเนี้ย อ่ะ ผมถามว่าทุกคนต้องการฟังเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
เอาเร็วดิ
ฮะ เอ้าผมจะฟังคนหมู่มาก
อ่าอ่าอ่า
เราไม่ต้องยึดเราเป็นหลักวันเนี้ย
ครับครับ
เพราะว่าเราต้อง ตามใจคนที่เรารักมากที่สุดในชีวิตสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปากหวานเบาเปลี่ยนเว้ย เบามวน
คือทุกคนต้องการแบบไหน ช้าหรือเร็ว
อ่า
อ้าวอ้าวผมจะพูดตรงนี้เลยนะ
เอาเอา
ว่า
อ่ะตอนนี้ทุกคนต้องการเร็วเนาะ
ครับ
แต่ถ้าเพลงช้าเป็นเพลงปลายแล้วขึ้นเพลงเร็วเลยคุณจะเอาเพลงไหน
เร็ว
เพลงเร็วหรือเพลงเร็ว เพลงเพลงอะไรนะเร็ว
เพลงอันอันนี้อันนี้เขาว่าป๊อปไม่ต้องไม่ไม่เกี่ยวกับเรา
อะไร
โอ้
ต้องการเพลงเร็วเนาะเอาสนุกสนุกเลยเนาะ
โอเค
อ้าว
นะ แล้วสนุกทุกคนจะลุกไหม
let's go
ไม่ต้องห่วง
เอาลุกก่อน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 
ไม่ต้องห่วงว่าจะบังกงบังกล้องกล้องเขามีขามันยืดขึ้นได้ นะโอเคไหม
ใช่ ไม่ไม่
คนข้างหน้าอยากลุกไม่ต้องห่วงถ้าคนข้างหลังไม่ลุกแล้วข้างหน้าบัง คุณไม่ลุกเองมันเลยบัง
อ๋อ
อันนี้ไปมันคุณบอกผมพูดนะ เดี๋ยวมึงช่วยกูหน่อย ภาษีมึงเยอะกว่ากูกูโดนด่า แต่ที่เราคุยกันอ่ะ เออถ้าคนข้างหน้าลุกข้างหลังไม่ลุกแล้วข้างหน้าบังเงี้ยจะไปด่าไปไปไปดราม่ากันอย่างเงี้ยที่คุณบอกไงเออ ผมไม่เกี่ยวนะ
เออใช่ใช่ใช่
เออ เฮ้ยมึงใช้ให้มัน ใช่ให้มันอันนี้กว่านี้หน่อยใช่ให้มันให้มัน ให้มัน เออ smooth กว่านี้หน่อย
เออ
ใช่
เออ
ดีนะ
เพราะฉะนั้นต้องลุกทุกคนเหมือนบางคนเคยไปดูไหมคอนเสิร์ต Big Ass คอนเสิร์ตใหญ่ๆเขาเขาลุกกันหมดเลยเห็นกันทั้งหมด เออมันบ่มีผู้ใดดอกนะไปยืนเต้นหน้าฮันสูงร้อยสูงสูงสองร้อยกว่าเนี่ยระบังมูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ขออนุญาตฮะขออนุญาตฮะอันนี้ฮะมาแล้วครับ
เฮ้ย ปฐมฤกษ์เหรอ เฮ้ย
มาแล้วฮะมาแล้วฮะ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ มึงดีที่สุดนะมันยืนตรงนี้
ของดีของดี
เอา ไปมา อันอันนี้พี่พี่ ไม่ได้กินนานแล้วพี่ต้องทำไงวะดูดเลยใช่ไหม
ต้องเลียก่อนฮะค่อยดูดฮะเดี๋ยวเดียวนะ
อ่ะแล้วกูเลียทีนี้นั่งกตีกินต่อครับเนี่ย ไปมา โอ้ย อีหลาไอกินไปได้เด้อไอ้ลดหุ่นอยู่ เร็วๆมันหนัก
ดื่มดำดื่มดำ
ไอโอ๊ตมันสั่นหมดแล้วเนี่ย กินกินเอากินก่อนกินก่อน
เอากิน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 
หวานมากเลยอ่ะ ไอ้นักดนตรีชิมดูก่อน
ไอ้มึงใส่สไปซ์เปล่าใส่ใส่สไปซ์ไหม
หวาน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 มากเลย มันมีเหมือนความมีมีน้ำผึ้งอยู่ในนั้นนะ
อ่า
ใช่ป่ะ ไอโอ๊ตโอ๊ตมันมีน้ำผึ้งไหม เอออร่อยอร่อยลองชิมดู
เปิดเปิดเปิด one two three go
แม่มึงเอามาป้อนเขาเนี่ย
แม่ไม่เห็นป้องกูเลยเมื่อกี้
โอ้โห
เอาโอเคโอเคหอมปากหอมคอครับวันนี้เป็นในตรีมครอบครัวใครอยากลุกขึ้นเต้นกับพวกเรา ลุกได้เล
Let's go.
ย
รถสมัครแดนเซอร์ด้านหน้าเวทีนะจ๊ะพี่จ๋า ร่วมด้วยช่วยกันเด้อมามา go go เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูพี่พี่นาทีสมาธิโอ๊ยไม่ต้องนะโอ๊ยสมาธิไงน้องจะเสียสมาธิ
ไม่มันเพลงไปด้วยเนี่ย
เขาเป็นคนพายาให้เขาเป็นคนพาไป คงสิพาเจ้าไปได้ไกลคงบอกคือช่างอายคนนี้อายพามาได้ครึ่งทาง มาส่งเจ้าได้ซ้ำนี้เปิดแหกบึงแล้วยินดี ขอให้เจ้าโชคดี เป็นคนพายาให้เขาเป็นคนพาไป คงสิพาเจ้าไปได้ไกลคงบอกคือช่างอายคนนี้ อายพามาได้ครึ่งทาง มาส่งเจ้าได้ซ้ำนี้เปิดแหกบึงแล้วยินดี ขอให้เจ้าโชคดีให้เขาพาเจ้าไปเดินนา อยู่เป็นของขวัญ ที่อายได้บ่หาสุดท้ายของอายได้บ่ อายขอสักที อยู่เป็นคนสุดท้ายของอายได้บ่คนดีจากมือด้วยกันจากวันนี้ ช่วยกัน อายุเป็นของขวัญ
ชิ้นสุดท้ายของอายได้บ่หากสุดท้ายของอายได้บ่ อายขอสมี อยู่เป็นคนสุดท้ายของอายได้บ่คนดีจะมือน้ำกันแต่วันนี้
อะไรบอกของขวัญของอา อาบาสโลบาสโลย่องสักหน่อยย่องสักหน่อยเชิญเชิญ
สวยมากจ้า
โว้ เอาเชิญเชิญ อันนี้คือท่าอะไรปะอย่างนี้ เร็วกว่าเดิมเร็วกว่าเดิม น้อยใจในโชคชะตาที่เขาเกิดมาโมเมนต์คู่กันได้หัวใจได้หักแค่นั้นแต่ถือเพื่อนกีกันความหักเราโซ อยากสมหวังอยู่ดีอย่าให้ฟังแค่ยังให้ได้พอแต่ความหมดหมอซอยเห็นแค่หักเอาโซ อาโยกย้าย โยกย้าย การออกกำลังกายมีอยู่หลายท่า ขอโทษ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  นะ ยังไม่ขึ้นใครจะไปรู้ เอ้าอีหลังขึ้นก็ลงอีหลังอีหลังขึ้นก็ลงอีหลัง อันน้อยใจ
น้อยใจในโชคชะตาที่เฮาเกิดมาบ่แม่นคู่กันได้หูจักแต่ฮักแค่นั้นแต่ถูกเพิ่นกี กะความหักเขาสอง
อยากสมฟังอยู่ดีอยากให้ฟังให้ยังได้พอแต่ความหมดหมอซอยดึงแต่หาเขาสองแน่เป็นยา ว้าว
หน้าเวทีคนรักสนุกเสียงมาหนึ่งทีค่ะ